สวัสดีชาว Akara Channel ทุกท่านนะฮะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Easter Egg ต่างๆ มากมายที่เปิดเผยอยู่ในซีรีส์ WandaVision ใน EP ที่ 7 นี้นะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ spoil อย่างแน่นอนครับ ถ้าใครยังไม่เคยดู WandaVision นะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปครับ สำหรับซีรีส์ WandaVision ตอนที่ 7 นี้นะฮะ ตอนแรกก็คิดว่าเราจะมีเวลาได้ชมซีรีส์ตอนนี้ในระยะเวลาที่แบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ ซึ่งก็น่าจะเข้าใจเนาะแบบดูในแต่ละตอนเนี่ย30 นาทีเนี่ยมันก็แบบอารมณ์ค้างซะเหลือเกินนะฮะ แล้วก็ต้องผิดหวังเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ 30 กว่านาที เหมือนตอนก่อนๆเลยนะครับ เราเชื่อว่าอีก 2 EP ที่จะมาเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าต่อตอนก็ได้ หรือตอนต่อไปเนี่ยอาจจะใช้เวลา 30 นาทีกว่าๆ และตอนสุดท้ายเนี่ยให้มีความยาวประมาณเป็นหนังเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ แต่นั่นก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ แต่สำหรับ EP 7 นี้นะฮะ ในชื่อตอนที่มีชื่อว่า Breaking the Fourth Wall นั่นเองครับ ซึ่งเป็นตอนที่ทำให้เราได้รู้อะไรต่างๆ มากมายเลยทีเดียวครับ ที่เราเคยสงสัยกันมาตั้งแต่ตอนต้นนะฮะ แล้วก็ยังมี Easter Egg ต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งในตอนนี้มันก็เริ่มเป็นการอธิบายสิ่งต่างๆ ที่เรามีประเด็นกันมาตั้งแต่ EP ก่อนๆนั่นแหละครับ ซึ่งเราก็เหมือนจะได้พบกับตัวร้ายของเรื่องตัวจริงด้วยนะฮะ และก็การจัดการปมที่ผูกเรื่องมาตั้งแต่ EP ก่อนๆนั่นเองครับ ซึ่งทำให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของเมืองเวสต์วิลมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ Easter Egg กันนะฮะ เอาเป็นว่า Easter Egg แรกนะฮะ ก็คืออาหารเช้ายี่ห้อ Sugar Snap ครับ ซึ่งเป็นการอ้างถึงธานอส ก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าธานอสเนี่ยทำให้เธอสูญเสียสิ่งที่เธอรักไปนะฮะ โดยธานอสเนี่ยมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายอันบ้าคลั่งของเขาในการที่จะปรับสมดุลจักรวาล โดยการใช้ Infinity Stone นะฮะเพื่อลบครึ่งชีวิตในจักรวาลจากการ snap หรือการดีดนิ้วของเขานั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นข้อความในธีมเพลงเปิดเรื่องนั่นเองครับ ดูเหมือนว่าโลกของวานด้าเนี่ยก็กำลังดูวุ่นวาย และก็มีข้อความที่ปรากฏว่า I know what you are doing Wanda ซึ่งเป็นข้อความที่ประกอบธีมเพลงตอนเปิดเรื่องนะฮะ ดูเหมือนว่าข้อความนี้จะมีอะไรอยู่เบื้องหลังในการสร้างเมืองเวสต์วิลนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับเป็นกิมมิคของเรื่องเลยนะฮะ ก็คือโฆษณาที่อยู่ใน WandaVision ในแต่ละตอนนั่นเองนะฮะ โฆษณานี้ก็คือโฆษณายา Nexus นั่นเองครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยช่วยให้แต่ละคนยึดตัวเองกับความเป็นจริงที่ตนเลือกได้ และก็ผลข้างเคียงนั่นเองครับ มันเป็นการพูดถึง Nexus of All Realities ซึ่งเคยพูดไว้ในตอน The Dark World นะฮะ ซึ่งหมายถึงประตูข้ามมิติ ซึ่งทำให้เรานั้นสามารถเข้าถึงโลกแห่งความเป็นจริง รวมถึงใน comic นะฮะ Nexus of All Reality นั้นเป็นพื้นที่หนึ่งใน Florida Everglades นั่นเองครับ ซึ่ง Florida Everglades นั้นเป็นโครงสร้างของกาลอากาศที่มีความยาวเป็นเกลียวนะฮะทำให้พ่อมดที่ทรงพลังเนี่ยสามารถสำรวจมิติและใช้พลังได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับโมนิก้าแรมโบนะฮะมีพลังเมื่อผ่านประตู Hex ซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนอย่างแน่นอนว่า โมนิก้าแรมโบนั้นจะได้เป็นสเปกตรัมใน MCU นะครับ ซึ่งใน EP 6 นั้นก็บอกแล้วว่าเธอมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในเซลล์ในร่างกายนะฮะเมื่อผ่านประตู Hex ออกไปถึง 2 ครั้ง ซึ่งใน EP นี้เธอก็ได้ผ่านประตู Hex ไปเป็นครั้งที่ 3 นะฮะ ร่างกายของเธอนั้นถูกแยกออกเป็นชุดต่างๆนะฮะตามในเรื่องราวในเวสต์วิลก่อนที่เธอนั้นจะรวบรวมสติและความตั้งใจในการผ่านประตูนี้ด้วยตนเองได้นั่นเองครับ ระหว่างนี้นะครับก็มีเสียงการพูดคุยระหว่างแม่ของเธอรวมทั้งกัปตันมาเวลด้วยนะฮะและดูเหมือนว่าเธอจะได้รับพลังมากขึ้นอย่างที่เราเห็นใน EP นี้นั่นเองครับโมนิก้าแรมโบนั้นได้เป็นสเปกตรัมอย่างที่เราเห็นนะครับก็ส่งผลให้ MCU นั้นมีซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่อย่างเป็นทางการนั่นก็คือโมนิก้าแรมโบนั่นเองนะฮะและเธอก็รับรู้ถึงการไหลเวียนของพลังงานในร่างกายของเธอครับเมื่อวันด้านั้นจับเธอกระแทกลงพื้น แต่เธอนั้นก็สามารถทำในสิ่งที่เดดพูลเรียกว่าการลงจอดของซูเปอร์ฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบ และมีพลังงานสีขาวปรากฏอยู่รอบๆตัวเธอนั่นเองครับ อีก Easter egg ที่น่าสนใจก็คือหนังสือเวทมนต์แห่งความมืดนะฮะหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือเกิดในตอนที่วันด้านั้นได้เดินลงไปสำรวจห้องใต้ดินของบ้านของแอกเนสนะฮะและเธอนั้นก็ได้พบกับหนังสือที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหนังสือโบราณนะฮะซึ่งหนังสือเล่มนี้นะฮะก็สันนิษฐานว่าเป็นส่วนกลางของการเชื่อมต่อ และก็มิติในเมืองเวสต์วิลนั่นเองครับแล้วก็เป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์แห่งความมืด ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหนังสือในเรื่องของ Doctor Strange นะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่มันไม่ค่อยได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ก็คืออากาตาฮักเนสก็ได้เข้าสู่ MCU อย่างเป็นทางการนะฮะและทำให้เรานั้นยืนยันแน่ใจแล้วว่าแอกเนสก็คือแม่มดอากาตาฮักเนสนั่นเองครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเธอนั้นจะเป็นวายร้ายหรือเปล่านะฮะดูเหมือนว่าเธอนั้นจะเป็นผู้ควบคุมและบงการวานด้าอีกต่อหนึ่งนั่นเองครับเธอเป็นคนฆ่าสุนัขแสนรักของลูกแฝดของเธอก็คือสปาร์กี้นะฮะและเธอนั้นก็ยังอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในเมืองนี้ ซึ่งรูปแบบพลังของเธอนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะพลังสีม่วงนะฮะซึ่งแตกต่างจากของวันด้าซึ่งเป็นพลังสีแดงนั่นเองครับต่อมานะ MCU ก็เตรียมตัวให้วันด้าเนี่ยกลายเป็น Scarlet Witch อย่างเต็มรูปแบบนะฮะเพื่อเป็นการปูทางเชื่อมโยงไปในหนังของ Doctor Strange Multiverse of Madness ในอนาคตวันด้าเนี่ยกำลังจะถูกกำหนดให้เป็นแม่มดตัวจริงนะฮะซึ่งพลังของเธอนั้นเนี่ยไม่เคยได้รับการฝึกฝนในเชิงเวทมนต์มาก่อนนะฮะดังนั้นเนี่ยอากาธาฮักเนสเนี่ยจึงเป็นตัวที่ทำให้เธอนั้นควบคุมและสามารถใช้เวทมนต์ได้นั่นเองครับซึ่งในปี 2018 นะฮะ Marvel Studio เนี่ยได้ออกหนังสือที่เรียกว่า Marvel Studio Visual Dictionary นะฮะที่ได้บอกไว้ว่า Scarlet Witch นั้นอาจเป็นแม่มดโดย Mind Stone นั้นเป็นเพียงแค่การปลดล็อกบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในตัวของวานด้านะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะครับก็อาจจะอ้างถึงศักยภาพลึกลับกับการเป็นแม่มดของเธอนั่นเองครับต่อมานะครับในฉากตอนท้ายก็คือฉากเครดิตตอนท้ายของ EP นี้นะฮะดูเหมือนว่ามอนิก้าเนี่ยได้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของแม่มดอากาตาฮักเนสแล้วนะฮะโดย ตอนที่เธอพบกับ Quicksilver นะฮะ ซึ่งแม่มดอากาธาฮักเนสนั้นก็ได้เป็นคนนำแผนที่จะเอา Quicksilver ฉบับนี้เข้ามาในเมืองเวสต์วิลนั่นเองครับ ซึ่งเราก็เห็นประกายดวงตาของโมนิก้าเป็นสีม่วงนะฮะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับเวทมนต์ของอากาธาฮักเนสนั่นเองครับ มันก็ทำให้เราอาจจะเดาได้ว่าโมนิก้านั้นกำลังตกอยู่ในการควบคุมของแม่มดอากาธาฮักเนสนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับก็ยังมีความน่าตื่นเต้นต่อไปอีกนะครับสำหรับ EP ที่เหลืออีก 2 EP นั่นเองนะครับ เรามาลุ้นกันสิครับว่า WandaVision จะจบลงในรูปแบบไหน และ EP น่าจะมีความน่าตื่นเต้นมากน้อยเพียงใดนะฮะอยากให้ทุกคนนั้นอย่าลืมติดตาม WandaVision ในช่อง Disney Plus นะครับ ก็เป็นว่านะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่อง Akara Channel ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ